สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พามาเข้าโคกเข้าป่า มาป่าแคมลิง มาเลาะหาทุกอย่างที่กินได้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีอยู่น้ำโคกน้ำป่าอยู่น้ำบ่องบ่องนี่ ลมถูเย็นสวยสวย อยู่อยู่เฮือนฮ้อน ฮ้อนคักบันไดฝนตกกระแบงมาให้สาวเจ้ยน้ำแหน่เด้อค่ะ โอ้ผักแวนกันนี่เบิดล่ะ เถาเบิดล่ะ มองไม่ได้นี่ มองไม่ เพราะว่าหมู่เฮาเป็นคนน่ะ ชอบมักเปิด สวัสดีค่ะมาเด้อมาเลาะหลุนละทึกน้ำกัน
<laughs> ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่าน มามุดถ้ำครับ มุดถ้ำมุดเครือเถาวัลย์
นี่มองไม่สถานที่
แม่น เขาก็หาเลาะหม่องจุดใหม่ๆ เสาะแสวงหาไปเรื่อยๆแหล้วพี่น้อง หาเพื่อได้เห็นไหม หม่องใดสงสัยเฮาก็หาเฮาก็แวะจอดหาเอา
โอ้เท่านั้นมาละแหละเขามาตัดเอาไปเห็ดขอบกระวิง
นะ
แม่น
อ๋อ
มาเอาต้นเหมือดแอไปเห็ดขอบกระวิง
แต่ว่าเราบ่เอาเห็ดตับเต่า เราบ่กินเราว่าบ้านเพิ่นบ่กิน บ่บ่บ่นิยมกินแหมครับ ไปตามไปลุ้นกันครับพี่น้อง
นี่หยังต้นบักจับ มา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  ดอกเดียวแกงอิ่มเลย
นะ
อุ้ยบอกคิดว่าโซนไต่สิออกเด้นี่
ใส่
นี่เบิง พาดอีพ่ออีแม่ เห็ด
ดอกใหญ่อีกแล้วพี่น้อง
เห็ดตับเต่าหยัก หืม
ของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยบ่เฒ่า
อู้ย
บ่เฒ่าบ่แก่บ่สะแลบ่สะลา
ได้กั้งห่มอีกแล้วพี่น้องแม่นฝนตกกับพยาน
อือ
เอื้อ กั้งไว้ที่ล่ะ
ทางนี้แหละ
เอ้ย
นี่ โอ้ เออ
อีพ่ออีแม่
เนาะ
โพดโพบักโม่บักกระโตน
โซนนั่นก็ จักสิมานทำใดดอกพี่น้องเพราะว่าบ่บ่เคยออกมาโดนแล้ว
แม่นโซนโซนนี่
คือกัน อืม
โดนเติบแล้วเด้
เพราะว่า
กะนี่แหละครับกะยังดีใจอีกอยู่ว่า โซนที่บ่บ่ได้ออกอีกหลายปีก็กลับมาออกอีกคือเก่า ก็ดีอยู่ดีแล้ว
อ่ะ
ดอกบานๆจังซี่เพิ่นก็ปล่อยสปอร์ออกแล้วครับนี่
เรียบร้อย
ดีดีดีป๊าดเครื่องกระตาดอกเดียว
ดอกเดียวแกงอิ่มกันยังว่านะ
ดอก
ไป
ไปลุ้นกันต่อครับ
อุ้ยบ่เสียแรงที่เอาเสือมาถิ่ม ยังว่า แต่ว่าก็มีห้อยคนหาอยู่ อันโซนที่เฮาใดนั้น แปดล่ะมีคนไปเอา
แม่น
อืม อืม
นี่
อืม
อ่ะดอกก็งามอยู่ครับแต่อาจสิผมคิดว่า โซนนี้อาจจะออกบ่หลายเพราะว่าเพิ่นเพิ่งกลับ
เนียน มาออกอีก
มาออกอีก
บ่คนเพิ่นมาตัดเครือเครือเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็สิอันนี้แหละก็จังว่าบ่เป็นหยัง
แม่น ก็
อ่ะ
ดีอยู่ ได้จักดอกก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องขอให้ได้นั่น
นี่น่าเครืออันนี้น่ามีประโยชน์อีหลีเนาะ
เฮ็ดได้เบิด
สารเป็นบ่กระบิง
บ่ครับสานบิงบ่เป็น
แล้วก็ห่วงกระตามันหักมันขาดจังซี่แหม
อันนี้เฮ็ดเป็นอยู่อันนี้
นะ
สามดามได้อยู่
ติ
ครับแต่บ่รู้ว่าสิถือได้จักเทื่อเดะ
นี่ <laughs> โอ้ย อ้าย เจ้าเคยเห็นขาสร้างบ่
โอ้ยเคยแล้วเนาะ เคยนอดโตพุ่น
อืม
ป๊าดดอกนี้นี่
ติ่งลิงติงลิงติ่งลิงติงลิงตกกลางหางสั้นจริงดิง มาไกลๆเบิ่งทีละ โอ
อื้ออี้พ่ออีแม่ป๊าดพี่น้องขาเห็ด
ย ขา สำขาข่อยเลย
อื้อ
เอาเด้อ
เอาตัวหันบ่เอาเฮ็ดจั่งใดเนาะ มาเอาคักๆเดะนี่
พังพังพัง นี่โอ
เน้นๆ
้
ป๊าด ขาเห็ดใหญ่กว่าแขนเด็กน้อยพุ่นแหมพี่น้อง ปื๊ด สดสดตึงตึง
อุ้ยตึงตกกว่าหน้าข่อยอีก สามดอกแกงกินกับบ่เบิด เออ
สามดอกหมอใหญ่
แกงกินเล่นพอดีเลย
มึงเดี๋ยวผมยกมา
กินกินเอาแต่
ป๊าด ป๊าดสามดอกเกือบโล
กินเอาแต่แบบว่าให้เป็นยานะบ่ต้องกินข้าว
สิได้อยู่ดอกว่าง หกเจ็ดขีด
อืม
อย่างหนักเลย
คุ้มค่าค่ะพี่น้อง โอ้ย แตกเขือบแตกละแหง
บ่ว่าแต่ป่าใดโคกใดนี่นกเว้ากันแจ้วแจ้วอยู่เนาะ ธรรมชาติป่ายังอุดมสมบูรณ์ดีครับ
นี่อันนี้ปล่อยสปอร์อย่างดีเลย
แม่น
มานี่ไปแกงอีหลี
ได้แกงอีหลีครับ
สีแดง
มาแบบฟุกๆอีกแล้วมาแบบดวงและโชคอีกแล้วครับพี่น้อง
มากระดวง
<laughs> เออโซนใหม่เพราะว่าบ่ได้เลาะโซนนี้นี่บ่ได้เลาะมาจากปีคือสามบ่ สอง
สอง
สองปี ปีนี้กลับมาเลาะอีกรอบ
อืม คืออยู่
แม่นครับ
บ่แน่รอบต่อไป ตัดภาพมาหอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละซ้ำนี่ก็แกงกินบ่เบิดดอกเบิ่งเดี๋ยวสิเอาเห็ดมาล้างโอ้ยดอกเดียวเกือบเต็มกะละมังเลยอีพอ หนึ่งดอกสองดอก สามดอก สี่ดอกหัวสี่ดอกอีหลีตัวนี้ อือสี่ดอกก็แกงกินบ่เบิด ล้างบ่ยาก สิล้างแกงไว้ตะแกง ป๊าด ดอกยังสดยังติ่งตึง สะอื่นสะอ่อน อืม อืม ขาเพิ่นก็แข็งดีดี ดอกนี้เดี๋ยวสิเอา ใส่น้ำแล้วเดี๋ยวสิเอาไป เทไว้อยู่สวน คันบ่นี่ก็สิเอาไปคืนสู่ป่า นี่ ดอกนี้ แต่ว่าดอกนี้ยังอันนี้อยู่ เบิ่ง ปาดเบิ่ง เบิ่งขา ปานกลางห่มอีหลี พวกจั่งซี้เดี๋ยวก็ ตัดออก ถือว่าหมานหมานน้อยหมานหลายก็หมานค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน แห้งแล้งซะเหลือเกิน ได้เก็บเห็ดเดือนเมษายน โอ้ย ผัดกะเพราเด้อ แซ่บ สั่นก็แกงไอ้คล้ายๆแกงพะแนงค่ะ แกงใส่กะทิใส่โหระพาแหม นี่อันนี้สิเอาไปลวกก่อน ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามา ย่าง กับสาวเจ้ยแล้วก็หมานบ่หมานก็ มาเป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมาค่ะ อู้หูยเบิ่ง เบิ่ง ดอกใหญ่ก็เฮ็ดยากเนาะมันอันนี้ อื้อ ห่วย อื้อ นี่โอ้ได้ตั้งหลายตอน นี่ ขาเขาสิ คันลวกก็แทบสิบ่ยุบเลยขานี่ ก็สิยุบแต่ดอก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยังว่าอยากแกงใส่หน่อไม้ เดี๋ยวสิคันแม่นอันนี้เดี๋ยวสิไปเบิ่ง หน่อไม้เฮือนตาหยอยเบิ่ง สะอาด เห็ดตับเต่านี่สะอาด สิบ่ค่อยเปื้อนขี้ดิน เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆปลาท่าม บ่แม่นว่าคล้ายๆปลาท่ามดอกปลาท่ามจะหีดเลยนี่แหละ โอ้ เต็มกะละมังหัว นี่ติล่ะ สุดยอดหมานคือเก่าค่ะพี่น้องได้พอแกงอยู่ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ